ค่ะสวัสดีค่ะเราก็มาเจอกับครูปูอีกแล้วกับวิชาภาษาไทยนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปออนไลน์ก่อนนะคะในเมื่อว่าครูติดภารกิจในช่วง เก้าโมงเช้านะคะจึงไม่สะดวกในการสอนนะคะให้นักเรียนนะคะดูทบทวนในคลิปออนไลน์กันไปแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวครูปูมีคลิปนะคะเราไปดูคลิปกันเลย
รเรื่องรามเกียรติ์ ตอนศึกไมยราพ บทละครเรื่องรามเกียรติ์ ตอนศึกไมยราพ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระราชสมภพเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งตรงกับปีมะโรง ในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พระราชบิดาคือ หลวงพินิจอักษร หรือทองดี พระนามเดิมของพระองค์คือทองด้วง พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านกวีนิพนธ์ ทรงพระราชนิพนธ์เพลงยาวรบพม่าที่ท่าดินแดงด้วยพระองค์เอง และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นักปราชญ์ราชกวีร่วมแต่งบทละครเรื่องรามเกียรติ์ อุณรุต อิเหนา ดาหลัง ทรงสนับสนุนให้นักปราชญ์อื่นๆ ช่วยกันสร้างสรรค์วรรณคดีขึ้นเป็นอันมาก รามเกียรติ์เป็นวรรณคดีที่มีมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี สันนิษฐานว่าไทยได้นำเรื่องรามเกียรติ์มาจากรามายณะของอินเดีย ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปี ตั้งแต่สมัยอยุธยามีผู้แต่งเรื่องรามเกียรติ์หลายฉบับ ด้วยเห็นว่าเป็นเรื่องราวที่สนุกสนานตื่นเต้น ส่วนใหญ่แต่งเป็นบทพากย์โขน พากย์หนัง และบทละคร ซึ่งใช้แสดงละครรำ รามเกียรติ์ฉบับที่มีเนื้อหาสมบูรณ์ที่สุด เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยมีพระราชประสงค์เพื่อฟื้นฟูและรวบรวมเรื่องรามเกียรติ์ของเก่า ตั้งแต่สมัยอยุธยา และใช้เล่นละครในพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ ระหว่างพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งทรงจัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอีกครั้งหนึ่ง ให้ถูกต้องตามแบบแผน รูปแบบคำประพันธ์ เป็นลักษณะกลอนบทละคร ลักษณะสัมผัสคล้ายกันกับกลอนสุภาพ จำนวนคำแต่ละวรรคมีได้ตั้งแต่ หกถึงเก้า คำ โดยไม่จำเป็นต้องมีจำนวนคำเหมือนกันทุกบท วรรคแรกของตอนมักขึ้นต้นด้วย เมื่อนั้น บัดนั้น มาจะกล่าวบทไป เมื่อนั้นใช้ขึ้นต้นกับตัวละครที่สำคัญ เช่น ตัวเอก หรือกษัตริย์ บัดนั้นใช้ขึ้นต้นกับตัวละครที่เป็นตัวรอง เช่น เสนาอำมาตย์ หรือตัวละครธรรมดา มาจะกล่าวบทไป ใช้ขึ้นต้นเมื่อเริ่มตอนใหม่ ตัวอย่าง บัดนั้น มัจฉานุผู้ใจแกล้วกล้า ซึ่งอยู่ในสระคงคา เป็นด่านรักษาชั้นใน ราตรีเที่ยงคืนเคยเที่ยว ลดเลี้ยวกระเวนทางใหญ่ ก็สำแดงแผลงฤทธิ์เกรียงไกร ขึ้นไปจากท้องชลธาร ดังตัวอย่างคำว่าบัดนั้น ส่วนด้านล่าง เชิด คือการกำหนดทำนองดนตรีเพื่อใช้แสดงไว้ท้ายกลอนแต่ละบท ได้แก่ เชิด เจรจา หรือขุกพาทย์ ลำดับต่อไปเราจะมาพูดถึงตัวละครสำคัญ ในตอนศึกไมยราพนะคะ หนุมาน บุตรของพระพาย หรือลม และนางสวาหะ หนุมานเป็นลิงมีกายสีขาว เมื่อสำแดงฤทธิ์จะมีสีหน้า แปดมือ เป็นทหารเอกของพระราม มีตรีเพชรเป็นอาวุธคู่กาย สามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ เมื่อมีอันตรายจนถึงแก่ชีวิต หากลมพัดมาก็ฟื้นคืนชีพได้ค่ะ ตัวละครที่สำคัญไม่แพ้กันและสำคัญมากๆ ในตอนศึกไมยราพก็คือไมยราพนั่นเองค่ะ เป็นบุตรของท้าวมหายมยักษ์แห่งกรุงบาดาลและนางจันประภา ไมยราพครองเมืองบาดาลต่อจากมหายมยักษ์ที่สิ้นพระชนม์ไป ไมยราพเป็นยักษ์มีกายสีม่วง มีกล้องยาเป็นอาวุธ เคยใช้เป่าสะกดกองทัพพระรามให้หลับสนิท ไมยราพได้ถอดดวงจิตโดยนำไปไว้กับแมลงภู่ที่อยู่บนเขาตรีกูฏ นอกจากนี้ไมยราพยังมีมัจฉานุเป็นบุตรบุญธรรมด้วยค่ะ ในตอนศึกไมยราพนั้น เราจะเห็นความรักของแม่ที่มีต่อลูก ความรักของครอบครัว และการรักในหน้าที่ของตนเอง มัจฉานุ คือบุตรของหนุมานกับนางสุพรรณมัจฉา มีร่างกายเป็นลิง มีผิวสีขาวเหมือนผู้เป็นพ่อ มีหางเป็นปลาเหมือนผู้เป็นแม่ ทำหน้าที่เฝ้าด่านเข้าเมืองบาดาล และเป็นบุตรบุญธรรมของไมยราพค่ะ เนื้อเรื่องย่อตอนต้นก่อนที่จะถึงตอนศึกไมยราพ คืนหนึ่ง พระรามได้ฝัน และพิเภกได้ทำนายว่าพระองค์ทรงมีเคราะห์จะถูกยักษ์ลักพาตัวไป หนุมานจึงอาสารักษาอย่างเข้มแข็ง แต่ก็สู้อุบายของไมยราพไม่ได้ ไมยราพได้ใช้ก้องยา มาสะกดทัพและลักพาตัวพระรามไปขังไว้ในกรงเหล็กที่ดงตาลในเมืองบาดาล พิเภกจึงให้หนุมานตามไปช่วยพระราม หนุมานลงไปยังเมืองบาดาลและจะต้องฝ่าด่านต่างๆ นี่แหละค่ะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของศึกไมยราพ บัดนั้น มัจฉานุผู้ใจแกล้วกล้า ซึ่งอยู่ในสระคงคา เป็นด่านรักษาชั้นใน ราตรีเที่ยงคืนเคยเที่ยว ลดเลี้ยวกระเวนทางใหญ่ ก็สำแดงแผลงฤทธิ์เกรียงไกร ขึ้นไปจากท้องชลธาร ถึงที่ขอบสระก็หยุดอยู่ แลดูไปทั่วทุกสถาน เห็นวานรเผือกผู้อหังการ ล่วงด่านผ่านทางเข้ามา โกรธาขบฟันกระทืบบาท ทำอำนาจออกยืนขวางหน้า แล้วร้องประกาศด้วยวาจา เหวยไอ้พาลาใจฉกรรจ์ ตัวเอ็งมานี้จะไปไหน ไม่กลัวชีวาจะอาสัญ องอาจล่วงด่านกุมภัณฑ์ กูจะหั่นให้ยับลงกับกร เมื่อหนุมานไปที่เมืองบาดาล ก็ได้ไปพบกับมัจฉานุ ที่ทำหน้าที่รักษาด่านชั้นในของเมืองบาดาล เมื่อทั้งสองได้เจอกัน ต่างก็โต้เถียงและโอ้อวดฤทธิ์กันจนเกิดการต่อสู้ บัดนั้น มัจฉานุฤทธิแรงแข็งขัน ปล้ำปลุกคลุกคลีตีประจัน พัลวันหลบหลีกไปในที ถีบกัดวัดเหวี่ยงอุตลุด ทยานยุทธไม่ท้อถอยหนี กอดรัดฟัดกันเป็นโกลี เปลี่ยนท่าเปลี่ยนทีร้อนราน ทั้งสองต่างกอดรัดฟัดเหวี่ยงต่อสู้กัน สู้กันไปสู้กันมา สู้จนหนุมานเกิดความสงสัย รบพางรำพึงคะนึงคิด สงสัยในจิตกระบี่สี เหตุใดวานรน้อยนี้ จึงล้างชีวีไม่บรรลัย ทรหดอดทนสามารถ องอาจต่อสู้ด้วยกูได้ คิดแล้วจึงร้องถามไป เหวยไอ้ลิงน้อยเท่าแมงวัน เป็นไฉนมาอยู่รักษาด่าน ไมยราพขุนมารโมหัน เชื้อชาติสุริวงศ์พงพันธ์ นามนั้นชื่อใดวานร สู้กันไปสู้กันมาสักพัก หนุมานจึงเกิดความสงสัย ว่าทำไมเจ้าลิงน้อยตัวนี้เนี่ย ถึงไม่ตายสักที ทำไมถึงยังต่อสู้กับตนเองได้ ถ้าเป็นตนอื่นนะ แพ้และถึงแก่ชีวิตไปแล้ว อีกทั้งยังได้รับหน้าที่ที่สำคัญอีก ได้รักษาด่านของเจ้ายักษ์อีก จึงได้ร้องถามมัจฉานุไปว่า เจ้ามีชื่อว่าอะไร พ่อแม่ของเจ้านะ เป็นใคร เมื่อมัจฉานุฟังดังนั้น จึงเกิดความคิดสงสัยเหมือนกันว่า ทำไมเจ้าลิงเผือกตัวนี้ จึงลงฝ่าด่านที่เมืองบาดาลได้ อีกทั้งรูปกายก็ยังคล้ายกับตนเองอีก ก็เลยร้องตะโกนบอกไปว่า ข้านะชื่อมัจฉานุ เป็นบุตรของนางสุพรรณมัจฉา พ่อของข้านะ ชื่อหนุมาน แต่ไมยราพก็เป็นพ่อของข้าเหมือนกัน ถือว่าเป็นพ่อบุญธรรม พอได้เลี้ยงข้าไว้ให้เฝ้าด่านยักษ์ แล้วเจ้าล่ะ ชื่ออะไร ทำไมเจ้าถึงมาเมืองบาดาลได้ ไม่กลัวตายหรือยังไง เมื่อหนุมานได้ฟังดังนั้น จึงเกิดความยินดีว่า มัจฉานุคือลูกของเรา ถึงว่าทำไมฆ่ากันไม่ตาย ก็เลยร้องบอกไปว่า เรานี่แหละพ่อของเจ้า เราคือหนุมาน เมื่อมัจฉานุได้ฟังดังนั้น จึงชี้หน้าไปว่า แหมแหม ดูดูไอ้เจ้าลิง เจ้าอาจโกหกก็ได้ แต่ถ้าเจ้าสามารถพิสูจน์ตนเองได้โดยการขึ้นไปหาวเป็นดาวเป็นเดือน ข้าก็จะเชื่อนะ ว่าเจ้าน่ะคือหนุมาน ทหารเอกของพระรามที่เป็นพ่อของข้า เมื่อหนุมานได้ฟังดังนั้น จึงเหาะขึ้นไป หาวเป็นดาวเดือนทินกร เขจรสว่างเวหา เสร็จแล้วก็กลับลงมายังพื้นพสุธาทันที เมื่อมัจฉานุเห็นดังนั้นว่าหนุมานสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ จึงได้ไหว้ขอโทษขออภัยหนุมานไม่ให้เป็นกรรมติดตามกันไป บัดนั้นมัจฉานุผู้ชาญชัยศรี เห็นประจักษ์เหมือนคำชนนี ยินดีก็วิ่งเข้าไป ยอกรขึ้นเหนือสิโรเพศ น้อมเกศบังคมประนมไหว้ ตัวลูกไม่แจ้งประจักษ์ใจ จึงชิงชัยกับพระบิดา อันโทษนี้ใหญ่หลวงนัก ลูกรักจะขอโทสา อย่าให้เป็นกรรมเวรา แก่ข้าน้อยนี้สืบไป เมื่อสองพ่อลูกได้เจอกัน ถึงแม้นว่าหนุมานอยากจะพูดคุยกับมัจฉานุสักเท่าไหร่ แต่หน้าที่ย่อมสำคัญและต้องมาก่อน จึงได้ร้องถามมัจฉานุว่า พ่อต้องไปตามหาพระราม ที่ถูกไอ้เจ้ายักษ์ไมยราพลักพาตัว เจ้าพอจะบอกพ่อได้หรือไม่ลูก ว่าพระรามตอนนี้อยู่ที่ไหน และไอ้เจ้าไมยราพอยู่ที่ไหน เมื่อมัจฉานุได้ฟังดังนั้น จึงเกิดความอึดอัดใจ แล้วไหว้ขอโทษหนุมาน ด้วยไมยราพก็เลี้ยงตนจนเติบใหญ่เหมือนพ่อแท้ๆ หากบอกก็จะกลายเป็นลูกอกตัญญู มัจฉานุจึงร้องบอกหนุมานว่า พ่อมาทางไหน ให้พ่อย้อนกลับไปทางเดิม แล้วพินิจดูเถิด หนทางจะไปอยู่ที่นั่นแหละพ่อ เมื่อได้ฟังดังนั้น หนุมานจึงย้อนกลับไปทางเดิม ครั้นถึงซึ่งสระชลธาร ไกลทวารนิเวศของยักษา เห็นหมู่อสุรโยธา ตรวจตรารอบราชธานี จึงหยุดยืนรำพึงคะนึงคิด จะตรงไปต่อด้วยฤทธิ์ด้วยยักษี ไหนจะรู้ข่าวพระจักรี ว่าอยู่ที่แห่งหนตำบลใด จำกูจะทำอุบายกล แอบตนฟังความให้จงได้ คิดพลางยืนอยู่แต่ไกล สำรวมใจกำบังกายา เมื่อหนุมานขึ้นมาจากบึงบัวอยู่ใกล้ประตูของเมืองยักษ์ ก็เห็นหมู่ยักษ์เดินตรวจตรารอบเมือง ก็เลยหยุดคิด ว่าจะทำอย่างไรเราถึงจะได้รู้ข่าวของพระราม พลางยืนคิดอยู่แต่ไกล แล้วก็ได้ตั้งจิตกำบังกายาตน ทันใดนั้นเอง ก็พบเจอกับนางพิรากวน เดินมาตักน้ำด้วยสีหน้าเศร้าโศก เพราะไมยราพกำลังจะฆ่าลูกของตนก็คือไวยวิก ให้ตายไปพร้อมกับพระราม ด้วยโหรหลวงได้ทำนายว่าไมยราพจะตายแล้วไวยวิก จะได้ขึ้นครองราชย์แทน จึงต้องชิงฆ่าเสียก่อน เมื่อหนุมานได้ยินดังนั้น จึงบอกจะช่วยนางพิรากวน หากนางยอมช่วยตน นางพิลากวนได้บอกว่าการที่จะเข้าไปในเมืองยักษ์นั้นยากมาก เนื่องจากจะต้องชั่งน้ำหนัก เมื่อคิดตริตรองไปมา หนุมานจึงแปลงกายเป็นใยบัว ซึ่งนางพิรากวนก็เห็นด้วย หนุมานแปลงกายเป็นใยบัวติดสบายของนางพิรากวนไป แล้วได้บอกกับนางพิรากวนว่า หากชั่งแล้วที่ชั่งหักลงก็ให้บอกกับเหล่ายักษ์ว่า ตาชั่งนั้นมีอายุอานามมามากแล้ว อาจจะหักลงก็ได้ เมื่อเดินไปถึงที่ประตูแล้วชั่ง เป็นไปตามที่คิด ตาชั่งเกิดหักลง พวกยักษ์จึงขู่ถามว่า เจ้าพาใครมาด้วย นางพิลากวนจึงขึ้นเสียงกับยักษ์ ข้ามาผู้เดียว ลูกก็จะตาย พวกเจ้าน่ะ เห็นข้าตกยาก เอาแต่จะซ้ำเติม อะไรกัน ตาชั่งอ่ะ มันก็มีมานานแล้ว มันก็อาจจะพังลงก็ได้ เหล่ายักษ์เห็นเป็นจริงตามที่นางพิรากวนได้กล่าว จึงปล่อยให้เข้ามา เมื่อหนุมานเข้ามายันประตูเมืองแล้ว ก็ได้ร่ายมนต์ให้เหล่ายักษ์หลับ แล้วไปช่วยพระรามและไวยวิกที่อยู่ท้ายเมืองดงตาล แล้วนำพระรามไปไว้ที่เขาสุรการบนแท่นสุวรรณบัลลังก์อาสน์ฝากเหล่าเทพเทวดาดูแล หลังจากนั้น จึงได้ตามไปสังหารไมยราพ ครั้นถึงปราสาทอลงกรณ์ วานรสำแดงกำลังหาญ กระทืบบาทผาดโผนโจรทะยาน ถีบบานสีหบัญชร เสียงสนั่นครั่นครื้นกุลาหล พังลงไม่ทนกำลังได้ แล้วมีวาจาประกาศไป เหวยไอ้ไมยราพกุมภัณฑ์ เป็นไฉนตัวมึงไปลอบลัก องค์พระหริรักษ์รังสรรค์ กูเป็นทหารชาญฉกรรจ์ ตามมาโรมรันอสุรี ชื่อว่าหนุมานชาญณรงค์ อาจองค์ดั่งพญาราชสีห์ ตัวมึงดั่งหนึ่งมฤคี วันนี้จะม้วยวายปราณ เมื่อถึงปราสาทของไมยราพ หนุมานจึงได้สำแดงฤทธิ์โดยถีบประตู หรือหน้าต่าง แล้วว่ากราดไปที่ไมยราพ เปรียบกับตนเองว่าเป็นเหมือนพญาราชสีห์ แต่เปรียบไมยราพเหมือนกวาง วันนี้แหละจะเป็นวันตายของเจ้า เจ้าไมยราพ เมื่อไมยราพได้ยินดังนั้น จึงโกรธและได้คว้าพระขรรค์ แล้วร้องดูถูกหนุมานว่าหนุมานก็เหมือนหิ่งห้อย ส่วนไมยราพนั้นเหมือนดวงอาทิตย์ หนุมานไม่มีทางสู้ไมยราพได้หรอก ทั้งสองสู้กันไปมา ไมยราพจึงคิดอุบายได้ จึงบอกว่าให้ผลัดกันเอาตาลมา ตีคนละสามที ใครโชคดีก็ไม่ตาย เมื่อหนุมานได้ยิน จึงคิดว่าไมยราพต้องคิดอุบายไม่ดีแน่ๆ แต่ก็ไม่กลัว ด้วยตนเป็นบุตรของพระพาย หากตาย แต่ถ้าลมพัดมาก็จะฟื้นทันที สู้กันไปมา หนุมานจึงเกิดความสงสัย จึงได้ถามพิรากวน ทำไมเจ้าไมยราพไม่ตาย นางพิรากวนจึงตอบว่า เพราะไมยราพได้ถอดดวงจิตเป็นภุมรี แล้วเอาไปซ่อนที่เขาตรีกูฏ รูปนั้นใหญ่เท่าพรหมมาร สูงตระหง่านดั่งหนึ่งสิงขร พร้อมทั้งสี่พักแปดกร สำแดงฤทธิรอนเกรียงไกร เท้าซ้ายเหยียบอกอสุรี มิให้เคลื่อนจากที่ขึ้นได้ เท้าขวานั้นก้าวทะยานไป ยังในตรีกูฏบรรพตา จากนั้นหนุมานจึงได้เหยียบอกไมยราพ แล้วร่ายมนต์ เนรมิตร่างกายของตนให้ใหญ่เท่าภูเขา มีสีหน้าแปดมือ เท้าซ้ายเหยียบอกไมยราพ เท้าขวาทะยานไปที่เขาตรีกูฏ และคว้าแมลงภู่ หรือภุมรา แล้วขลิขยี้จนแหลกละเอียด พร้อมตัดศีรษะของไมยราพ บทละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพ ซึ่งพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สะท้อนให้เห็นคุณธรรมในเรื่องความจงรักภักดีต่อผู้บังคับบัญชา ความกตัญญูกตเวทีของลูกที่มีต่อแม่ พ่อแม่ ความรักของแม่ที่มีต่อลูก การรู้จักแก้ปัญหาด้วยการใช้สติ และคุณธรรมที่ไม่ว่ากี่ยุคสมัย เราต่างก็ระลึกอยู่เสมอ คือความดีย่อมชนะความชั่ว
ค่ะเป็นไงบ้างคะนักเรียนนะคะ ได้มีการเรียนรู้ในเรื่องการออกแบบรายการกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หวังว่านักเรียนทุกคนสามารถนำมาปฏิบัติกันได้ หรือนำมาเรียนรู้ในสิ่งรอบข้างหรือไปเรียนรู้ในเรื่องการเรียนต่อได้เลยใช่ไหมคะ การออกแบบรายการนั้นง่ายมากใช่ไหมคะนักเรียนเอาละค่ะวันนี้ครูปูนะคะ ก็จบในการพา เรียนในเรื่องของการออกแบบเท่านี้เราเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ